พี่ชายที่แสนดี น่ารักที่สุดเลยลูก ครับ เหยียบพี่อีก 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 พี่เฮงทำไมน่ารักอย่างนี้อะลูก พี่เฮงเฮง ดูสิ เป็นหนุ่มแล้ว หนุ่มน้อยของแม่เป็นหนุ่มแล้วครับ หงา หงา หล่อจังเลยอ่ะพี่เฮง พี่เฮงเฮงของแม่หล่อจังเลยครับ อ้าว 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 จ๊ะเอ๋โกโก้ โกโก้ ครับ อ้าว โอริโอ โอริโอ ของหน้าแม่ โอริโอ ทิกเกอร์อยู่ไหน ทิกเกอร์ จ๊ะเอ๋ ยาย อ้าว แม่ถุงเงิน นี่ไง นี่ไง พอแล้วนะคะ แม่ต้องไปธุระแล้วนะคะ เย้ วันนี้ฝนตกพวกหนูไม่ต้องออกข้างนอกนะคะ ข้างนอกมันแฉะนะคะ ข้างนอกมันแฉะนะคะ ลูกๆไม่ต้องออกข้างนอกนะคะ อยู่ในบ้าน เดี๋ยวแม่เตรียม ครับ อาจารย์ อาจารย์ลูกสาวแม่ โอ้โห ลูกสาวแม่ อ่ะ ลูกชายแม่ อ่ะ ลูกชายแม่ โอ้ ลูกสาวนี่เสียงดี ลูกสาวเสียงดี